พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเราจะมาพูดถึงพลอยที่มีสีสันสดใส กับพลอยสีเหลืองนี้กันค่ะ โดยพลอยชนิดนี้นะคะ มีชื่อเรียกที่คุ้นหูกันว่าพลอยบุษราคัมและยังเป็นพลอยหนึ่งในตำนานของพลอยนพเก้าอีกด้วย โดยพลอยชนิดนี้ค่ะ จะพบได้มากในจังหวัดจันทบุรีและกาญจนบุรี แต่พลอยของทางเราค่ะ จะใช้เป็นพลอยคัดเนื้อจากเหมืองพลอยชื่อดังในจังหวัดจันทบุรี และพลอยบุษราคัมที่ดีค่ะ จะต้องมีสีเหลืองสด ไม่มีสีน้ำตาลหรือว่าสีส้มปน ซึ่งสีจะต้องมีความสด ไม่เข้มไม่อ่อน และมีสีที่สม่ำเสมอกัน เหมือนพลอยที่ทางเราคัดมาให้นั่นเองค่ะ และสร้อยข้อมือเส้นนี้นะคะ ที่กำลังรับชมกันอยู่ค่ะ จะเห็นได้ว่าพลอยมีคุณสมบัติและมีสีที่ตรงตามหลักของพลอยที่ดีทุกประการเลย ทางเราค่ะคัดมาให้พิเศษเม็ดต่อเม็ดนำมาเจียระไนและขึ้นรูปเป็นสร้อยข้อมือพร้อมแหวน โดยใช้ช่างฝีมือที่ชำนาญในเรื่องเครื่องประดับไทย ออกแบบและฝังพลอยด้วยงานฝีมือให้ทุกขั้นตอนเลยค่ะ ตัวเรือนนะคะ จะเป็นงานทองเหลืองชุบทองแท้ งานเดียวกับร้านทองเยาวราช ออกแบบมาให้มีลักษณะเป็นทรงรี เพื่อให้รับกันกับข้อมือของผู้สวมใส่ มาพร้อมตะขอตัวล็อกค่ะ ที่เป็นงานตัว S แบบนี้อีกด้วยนะคะ และแหวนค่ะ จะเป็นแหวนในดีไซน์ที่เรียบหรูและดูดีมากจริงๆนะคะนำมาใส่ประดับคู่กันค่ะ จะช่วยให้ดูดีอย่างมีระดับ และพลอยบุษราคัมนี้ค่ะ ยังเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ ความจริงใจ แน่วแน่ แล้วก็มั่นคงอีกด้วย หากท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักข้อความหาแอดมินของเราก่อนได้เลยค่ะ โดยทางเรามีบริการดูแลเครื่องประดับให้ตลอดอายุการใช้งาน และยังมีบริการจัดส่งให้ฟรีทุกพื้นที่ในประเทศไทยอีกด้วย พร้อมแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสด หรือว่าจะเป็นในด้านการชำระเงิน ทางเราก็มีบริการรับชำระเงินปลายทาง โดยไม่บวกเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย